ประเสริฐ
ลาภประเสริฐ
อ้าว สระอะ ดูด้วย ดูที่แม่ชี้
สระอะ
สระ ผู้เงียบก่อนลูก สระอะ
สระอะ
สระอา
สระอา
สระอิ
สระอิ
สระอี
สระอี
ดูมือแม่ลูก สระอึ
สระอึ
สระอือ
สระอือ
สระอุ
สระอุ
สระอู
สระอู
สระเอะ
สระเอะ
ดูมือครับ
ดูมือครับ
ดูมือแม่ครับ <laughs> เอาเร็วๆ อ่านเลยไหม
อ่านเลย
เอานับเลขว่า นับเลขว่า เอานี่เดี๋ยวค่อยอ่าน
หนึ่ง
เอาเร็ว ดูมือด้วยเลยลูก ดูมือด้วย เร็วๆ เอา
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
อ่านเร็วแม่ไม่ทันเลย เก่งจังเลย หนึ่ง
สอง
ภาษาอังกฤษ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอะไร หนึ่ง one
หนึ่ง one
สอง
สอง
สอง two
สองแจ